น้ำระบือคือนักรบผู้กล้า อยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ สุดยอดบอลไทย อยุธยา เอฟซี ให้ลือเรื่องกล่าวขาน สืบสานด้วยคนรุ่นใหม่ เราทุ่มเททั้งกายทั้งใจ ทำเพื่อใครเพื่ออยุธยา ลงสนามกันมาทั้งที ทำวันนี้ให้ไทยได้รู้ว่า เอฟ ซี แห่งอโยธยา ถึงเวลาไล่ล่าคว้าชัย
สวัสดีครับครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ AYFC Channel กันอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำกับนักเตะอีกรอบหนึ่งนะครับ คนนี้ก็หลังจากที่ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงมา สอง แมตช์ก็ก็ทำได้ทั้ง สอง ประตูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบอลถ้วยหรือว่าบอลลีกเองนะครับ ก็อยากจะทราบว่าเอ้ยหลังจากที่ได้เป็นตัวจริงแล้วเนี่ย เอ่อในส่วนของเบอร์แรงเองมีความมั่นใจมากขึ้นมากน้อยขนาดไหน
Um, okay, coach send you uh, in the first eleven, yeah, for two game. One is uh, in the cup game, and another one is uh, just last uh, Saturday against uh, Sriracha, and you score two goal. So now they would like to know like uh, how confident you are now.
Um, uh, first, I'm happy for the first eleven the coach uh, gave me last time in Sriracha game. And then now I feel uh, more confident with uh, my team, with uh, everything. I'm happy to score.
ก็เขาบอกว่าเขาก็ดีใจนะครับที่ว่าได้โอกาสจากโค้ชสองเกมนะคือบอลถ้วยแล้วก็กับเกมศรีราชาที่เล่นกับศรีราชา อันนี้ก็เป็นทีมเก่าด้วยนะถ้าเขารู้สึกดีใจเขายิงประตูได้ มันก็ทำให้เขารู้สึกแบบว่าเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนะแล้วเขารู้สึกว่าถ้าเขายังได้รับโอกาสต่อๆไปเขาจะพยายามให้มากขึ้นและพยายามจะยิงประตูให้มากขึ้นนะครับ
ครับก็เพราะว่าก็สังเกตเห็นนะครับ พอได้ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงก็ยิงนัดละประตูเลยนะครับ ก็เอ่อตอนนี้ ความมั่นใจว่านัดต่อไปถ้าถ้าได้มีโอกาสได้ลงอีก นะครับ จะทำประตูได้อีกไหม ในนัดต่อไป สมมุติสมมุติถ้าถ้ามีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงอีก จะ ทำแฮตทริกไหม
Okay, if you if you have a one more chance for the next game to be the first eleven, you think that you can score again?
Uh, I think uh, for striker, it's, it's a job to to work for the team and uh, score for the team is gonna be very good because uh, I always when I play, My dream of to score for the team and help the team to win all every game.
โอเคก็หน้าที่ของกองหน้า เวลาเขาลงไปเขามีหน้าที่ต้องเล่นกับทีมต้องยิงประตูอยู่แล้วนะเขาหวังว่าเขาจะยิงได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
ครับก็มารอลุ้นกันว่าถ้านัดที่สามถ้าในในส่วนของนัดที่สามของเบอร์แรงเองถ้าได้เป็นสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยจะยิงประตูที่สามได้อีกเลยหรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามชมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่บอยนะครับแล้วก็เบอร์แรงเป็นอย่างมากขอบคุณครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับนักเตะที่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะครับเพราะอย่างเทปก่อนหน้านั้นเราก็ได้คุยกันไปแล้วนะครับหลังจากที่ไปเอาชนะในส่วนของมาบตาพุธมานะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับเขาก็ได้ยิงประตูมาแล้วนะครับแล้วก็วันนั้นรู้สึกว่าผมจะถามไปว่าเออจะมีประตูต่อๆไปไหมนะครับเขาบอกว่ามีแน่นอนสำหรับนักเตะคนนี้แล้วก็มีจริงๆด้วยนะครับมาถามความรู้สึกเลยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงยิงได้อีกแล้ว
ก็ดีใจครับก็ คือสร้างความมั่นใจให้ตัวเองให้ทำผลงานให้ดีไปเรื่อยๆก็ดีใจครับก็
ครับ
ยิงยังไงก็มีประตูต่อไปอีกแน่นอน
นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ก็คือถ้ารวมบอลถ้วยแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นเอ่อดาวซันโวของทีมแล้วนะครับคู่กับเบอร์แรงเลยยิงยิงนัดเดียวกันด้วยนะครับยิงมาบตาพุธก็ยิงเหมือนกันนะครับไปยิงศรีราชาก็ยิงมาเหมือนกันนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าคือไหนๆก็ตอนนี้เนี่ยครองตำแหน่งดาวซันโวของทีมไปแล้วนะครับก็เลยอยากถามว่าในใจเองเนี่ยได้ได้ได้คิดไว้ไหมว่าเอ้ยอย่างน้อยเนี่ยเลกแรกของฤดูกาลเนี่ยจะยิงสักกี่ประตูดี
ก็ คิดไหมก็ไม่ได้คิดครับก็แค่ อยากทำผลงานให้ดีก็อยากยิงประตูได้เรื่อยๆครับมีโอกาสก็ยิง ก็ ให้ทีมชนะดีกว่าครับเอาผลงานส่วนรวมดีกว่า
นะครับก็ขอเป็นผลงานส่วนรวมของของทีมนะครับแต่ผมว่ายังไงเนี่ยในส่วนของปิยชาติเองก็ได้มีโอกาสได้ได้ลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงอยู่นะครับเป็นระยะอยู่แล้วนะครับก็คาดว่าก็คงจะทำประตูอย่าง กอบโกยประตูให้กับทีมของเราได้ได้เป็นอย่างมากแล้วก็อาจจะต้องเป็นคือคือจริงๆก็อยากให้ทีมเราเนี่ยมีมีนักเตะเนี่ยไปติดดาวซันโวของเอ่อดิวิชั่นหนึ่งด้วยนะครับก็อาจจะมีชื่อของปิยชาติของเราอยู่ด้วยนะครับก็ต้องมาส่งกำลังใจนะครับส่งแรงเชียร์มากันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะคนไหนยิงได้นะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยดาวซันโวของทีมก็เป็นเบอร์แรงกับในส่วนของปิยชาติอยู่นะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูนัดต่อไปครับหลังจากที่พบกับขอนแก่น เอฟ ซี นะครับแล้วก็ไปเยือนตราดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่อว่าหลังจากนัดเยือนตราดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้สัมภาษณ์กับนักเตะคนนี้อีกไหมเขาจะยิงอีกหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะครับครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาคุยกับในส่วนของโค้ชฟิลสตาฟอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากผ่านนัดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับในการออกไปเยือนศรีราชาบ้านบึง เอฟ ซี มานะครับแล้วก็กลับมาพร้อมกับสามแต้มนะครับก็ อยากให้ฟิลพูดถึงเกมที่ผ่านมาสักนิดนึงนะครับว่า รูปเกมของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็พึงพอใจมากน้อยแค่ไหนกับการที่เก็บ สาม แต้มกลับมาได้ แล้วก็พร้อมกับทำสกอร์ได้ สอง ประตูที่ผ่านมา
Okay, after we got like a three point from uh, Sriracha F C, yeah, and uh, we can score two goal over there the game. Uh, what do you think about like uh, yeah, the game over there, about our boys and the game
Look, firstly,
system, everything?
firstly, I think that um, Sriracha and their coaching staff do a good job with the young kids down there. They make it very, very difficult for you. Um, I think in the first half you saw that we had difficulties breaking them down. But in the second half, Ayutthaya play very good football and we totally dominate the game and were worthy winners at two nil and perhaps should have scored more. But it was good to get the win.
โอเคก็เขาพูดนะครับครึ่งแรกที่นั่นนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอย่างคือเขาให้เครดิตนะเฮงนะครับ วิทยาเราหกุล แล้วก็น้องๆเอ่อทีมศรีราชา เอฟ ซี เพราะว่าเขาเป็นทีมที่เป็นเด็กนะครับ แต่ว่าเขาพยายามที่เล่นให้เป็นระบบคืออะไรแล้ว แต่คือเขาพยายามจะใส่ระบบให้กับเด็ก คือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับศรีราชา เอฟ ซี อันนี้คือให้เครดิตเลยนะ
ครับ
กับนาเฮงเลยนะครับเอ่อแต่คือครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเขาไปเน้นเป็น deep defense คือตั้งรับลึก
ครับ
นะครับ คือเด็กเราเนี่ยพยายามจะเอ่อขึ้นเกมพยายามจะทำประตู แต่พอเราขึ้นไปปุ๊บแล้วเราทำไม่ได้ มันก็ดูแบบว่ายังไม่ค่อย balance ไม่ค่อยอะไรนิดนึงในครึ่งแรก แต่พอครึ่งหลังปรับลงไปปุ๊บเนี่ย คือเด็กพยายามมากขึ้น และสามารถที่ยิงได้สองประตูเขาคิดว่ามันควรจะได้มากกว่านั้น แต่สองประตูกลับมาเขาถือว่าพอใจ เพราะว่าทางฝั่งนู้นเขาระบบเขาดี ถึงเขาจะเป็นบอลเด็กแต่ระบบเขาได้
อ๋อครับผม ครับ ทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อได้รับคำตอบแบบนี้
ไม่ง่ายไม่ง่าย สรุป
นะครับ ทีนี้ก็คือก็เลยอยากจะทราบว่าในส่วนของวันพุธนี้นะครับ ที่จะเจอกับขอนแก่น เอฟ ซี เนี่ย คือสภาพตอนนี้ในส่วนของขอนแก่นเองเนี่ยเขาก็ต้องการแต้มเป็นอย่างมาก กลัวหรือเปล่ากับการที่เขาจะมาแล้วมาตั้งรับเป็นหลัก จะมีแผนการยังไงบ้าง ที่จะเตรียมรับมือตรงนี้
Mm, what about your uh, planning for the Khon Kaen game on Wednesday? Because um, yeah, they got only two point at the moment, yeah, and they will come here with uh, you know like a like a strong character, like they want to win and they want to get a point out from here. So what about your plan if they come to play like a deep defense or something?
Look, I think for us, it's we score now, I think, in the games that we play, eleven goals in five games, so it doesn't matter if the opposition sit back, we've still been able to score goals. Wednesday night will be the first time that we have a home game at six o'clock for a long, long time. Um, I'm hoping that the supporters come out in big numbers. We need a Ayutthaya F C fan club um, for the game. And we'd like to put a show on. Hopefully we can beat Cancon. I speak uh, Khon Kaen. I speak to the players to say that it will be a very difficult game. They play the top teams. We play the bottom teams, with all respect. So it's going to be a difficult game.
โอเคเขาก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ไปใส่ใจเลยมาก เพราะว่าปีนี้เราเริ่มต้นรวมบอลถ้วยด้วย ห้า นัด เรายิงได้ สิบเอ็ด ประตู
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ต่อสู้จะมาตั้งรับหรือว่าจะเล่น Attacking เลยแล้วแต่คือเขาไม่ใส่ใจเขาคิดว่าประสิทธิภาพของเราเรายิงได้นะครับแล้วคือเขาก็บอกเด็กไว้ตลอดบอกไว้เสมอเมื่อกี้เขาเพิ่งบอกเด็กไป
ครับ ครับ
ว่าคือขอนแก่นเขาเล่นกับ top team มาเล่นกับสระบุรีนะเล่นกับโคราชเล่นกับทีมใหญ่มาแล้ว มันก็เป็นงานยากของเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้แต้มจากทีม ในท้ายตาราง เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาธิความตั้งใจความมุ่งมั่นทุกอย่างต้องเหมือนเดิมหมดความเป็นระบบของระบบทีมนะครับ เพราะฉะนั้นคือ ก็ตามรูปแบบของทีมนะครับ คือก็ไม่รู้ว่าใครจะอะไรยังไง แต่ว่าเขาก็หวังว่าแฟนคลับจะเข้ามาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเขาก็ รู้สึกพอใจนะกับแฟนคลับที่นี่นะก็คือเขาอยากได้แรงเชียร์ด้วย เพราะว่าวันพุธนี้ก็ถือว่าสำคัญนิดนึง
ครับ
นะครับสำคัญแล้วก็เราต้องออกไปเยือนตราดอีกมันเป็น week นึงอะสามเกม
วิ่งสามสามเกมครับก็ก็ถือว่าหนัก
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแฟนคลับ
ครับ
นะครับ
ครับก็ถือว่าในส่วนของฟิลเองก็ คุมเกมมาได้ดีนะครับก็ถ้ารวมบอลถ้วยเนี่ยห้าแมตช์เนี่ยเรายิงไปถึงสิบเอ็ดประตูนะครับแล้วที่เสียประตูไปก็แค่ห้าประตูนะครับก็คือเสียในลีกเนี่ยไปสี่ประตูแล้วก็เสียไปในบอลถ้วยอีกหนึ่งประตูนะครับก็ถือว่าเกมรับเราก็ยังดีอยู่เพราะว่าจริงๆถ้าถ้านับรวมจริงๆแล้วเนี่ยตอนเราชนะเราก็ชนะคลีนชีทนะครับแล้วก็ในส่วนของนัดที่แพ้เยอะนะครับก็คือโดนยิงไปสามประตูแค่นั้นเองนะครับส่วนนัดอื่นเราก็ไม่ได้ไม่ได้โดนยิงประตูเท่าไหร่นอกจากนัดที่เสมออ่างทองหนึ่งหนึ่งนะครับก็ต้องขอฝากแฟนบอลนะครับตามมาเชียร์กันวันพุธนี้แล้วก็ต่อด้วยนะครับนัดสุดสัปดาห์อีกนะครับที่จะออกไปเยือนตราดนะครับก็อยากให้ไปกันเยอะๆนะครับ พอจะฟันธงได้ไหมครับว่าสำหรับพุธนี้ก่อนเลยเอาเอางี้ดีกว่าเออ
Three point isn't it like
สองสอง
against Khon Kaen?
สองสองแมตช์นี้ดีกว่าครับมีแต้มทั้งสองแมตช์เลยหรือเปล่า สัปดาห์นี้
Two game with how many points?
Look, um, speaking to the players, it's a fantastic opportunity for the club to have a, a good platform to work from if we get three points against Khon Kaen. Um, then we can go to Trat with confidence. So I think for myself, we focus only on Khon Kaen the next game.
นะครับก็อย่างที่เขาบอกไว้ตั้งแต่แรกนะ เพราะ ว่าเขาก็
We have a big opportunity.
เขาก็บอกเด็กไว้แล้วว่าเกมกับขอนแก่นเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีถ้าเราได้สามแต้มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้สามแต้มกับขอนแก่นปุ๊บเนี่ยเราไปเยือนตราดเนี่ยเราจะไปด้วยความมั่นใจเด็กจะมีconfidence นิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างที่เขาบอกไว้ตลอด ปีนี้คือเขาไม่ตั้งใจอะไรให้เด็กมากเขาไม่ใส่อะไรมากเขาขอเกมต่อเกม เพราะฉะนั้นโฟกัสเขาตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นเพราะฉะนั้นเกมกับตราดยังไม่ต้องพูดถึง
ครับ
นะครับ
โอเคครับก็ยังไงก็ต้องฝากแฟนบอลทุกท่านนะครับมาร่วมกันเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจเยอะๆนะครับในส่วนของนัดที่จะเจอวันพุธนี้นะครับกับของขอนแก่น เอฟ ซี นะครับแล้วในส่วนในนัดตราดเนี่ยก็ยกไปเยือนกันเยอะๆนะครับได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็เชียร์ทีมที่รักด้วยนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมมากันเยอะๆครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยกับฟิลตับเหมือนเดิมครับผมครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับสวัสดีครับ